เจ้านี่คือจริงๆแล้วหัวใจความอร่อยแล้วนี่ไม่ใช่ด้วงธรรมดาคือด้วงสาค
สร้างอารมณ์ใหญ่เลย
ู
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวต้มครัวคุณจักรตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร เป็นร้านข้าวต้มชื่อดังที่เปิดดึกรสชาติจัดจ้านสะใจคนรักอาหารใต้ร้านนี้เสิร์ฟความอร่อยให้คนพื้นที่และนักท่องเที่ยวมานานกว่า 30 ปีร้านกว้างขวางบรรยากาศเป็นกันเองนั่งสบายเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นยาวถึงตี 3:30 เหมาะกับทั้งมื้อเย็นและมื้อดึกจุดเด่นของร้านนี้คือรสชาติใต้แท้ๆถึงเครื่องแกงเข้มข้นทุกจานใช้วัตถุดิบสดใหม่จากทะเลที่กินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ
เราล่องใต้มากับสยามซิกเนเจอร์คุณผู้ชมฮะแวะชุมพรสยามซิกเนเจอร์นี่ก็เป็นลิมูซีนบัสคุณผู้ชมพามาเที่ยวภาคใต้กำลังลงใต้คืนนี้เราแวะชุมพรก่อนมาร้านเก่าแก่เปิดมา30 ปีคุณผู้ชมครับดูบ้านๆหน่อยแต่ว่าอาหารเนี่ยหลากหลายทีเดียวนะฮะชื่อร้านครัวคุณจักรนี่กับข้าวเหรอ
นี่คือพี่จุ๋งจิง เดินผ่านมาแวบผม้รู้เลย
โอ โห ขอบคุณครับ
โอ้โห
นี่เรา นี่คุณผู้ชม
วิตาย
คนหิวสั่งก็อย่างเงี้ยฮะเราเวลาเราหิวเนี่ยเราหิว
นะโอ้โห ไม่ใช่เราสั่งมารู้ว่าร้านเขามีอาหารให้ถูกกับปากของ
เอาเหรอ อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ทุกท่านไง ขอบคุณครับพี่จุ๋งจิงครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็มีชาจริงๆชาจริงๆ
คืออะไรอ่ะ
ต้มขายชา
อ๋อมีขายชาที่นี่ด้วยคุณผู้ชมที่นี่เปิด 4 โมงเย็นปิดประมาณ
ตี 3เอง
มื้อเย็นคุณผู้ชมมาชุมพรนะอยากทานอาหารอร่อยๆของชุมพรที่ทำหลากหลายมากนึกถึงอาหารตามสั่งที่ทำทุกอย่างอันนี้ปลาทอดเคย
ต้องบอกว่าปลาอะไร
ปลาดุก อันตรงเคยนี่คืออะไร
ก็คือตัวเคย
อ๋อที่
ลักษณะเขาจะเหมือนกุ้งตัวนี้เคยเนี่ยทำกะปิอ่ะ
เทียมกะปิ เนื้อปลาอร่อยมากเค็มกรอบหวานครบเลย
ก็ต้องเคี้ยวพริกขี้หนูเม็ดเข้าไปด้วย1 เม็ดด้วยใช่ไหมอย่างอร่อยแต่ที่เขาราดเคยเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
นี่หนึ่งเม็ดเลยเนี่ย ใช่ บ้างนี่สวยมากแล้วก็ทอดได้เข้าเนื้อสุกพอดีนี่ประสบการณ์30 ปีพี่จักรให้ได้เลย
แต่ว่าผมจะนำเสนอสิ่งที่หายไปครั้งหนึ่งแล้วก็มากับน้ำยำมะม่วง
คือ
ทอดน้ำปลา
เป็นปลาสำลีทอดน้ำปลาเหรอ
แต่ว่า ทอดน้ำปลาแล้วก็กินกับยำมะม่วงแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่านี่ยังตัวเล็กนะสมัยที่เรากินนะตัวเท่ากับจานนี่นะ
แล้วก็ห่อฟอยล์มา
แล้วยาวยาวยาวห่อฟอยล์ใช่
เนื้อฟูๆเป็นสำลีตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วมาเจอที่ชุมพรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ โชคดีมาชุมพรได้กินผมจะจิ้มซีฟู้ดนี่เป็นน้ำยำมะม่วง เขาหายไปไหนอร่อยไหมนานๆเราได้เจอทีเราเลยอร่อยไง
อร่อยมาก อันนี้คือทอดน้ำปลาทอดแห้งมาก
ทอดน้ำปลาพี่จักรเขาทอดได้เก่งมาก
หอมเหมือนปลาหมึกแห้งย่างคุณผู้ชมอย่างนั้นน่ะแล้วโอ้โหอร่อยมาก
กินได้ทั้งตัวเลย
โอ้โหปลาสำลีนี้มาต้องสั่งเลยขอบคุณครับอันนี้อะไรอ่ะ
อุ๊ยอะไรคะ
โอ้โห
โอ้สามขุนพลตรงนี้เลยเพราะว่าเขา
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ทานได้ ผมทานไม่ได้เพราะมันเป็นเนื้อ
ขอบคุณมากสัก
เขาเรียกว่าต้มสามขุนพล
อ๋อสุดยอด
มีเนื้อรายเนื้อน่อง
มีหางไหมหาง
เนื้อหาง
เอ้ยต้องมีหางด้วยคุณผู้ชม
หางวัว หางวัว
หางนี่ทีเด็ดเลย กลิ่นเขาจะ มีความเป็นสัตว์ใหญ่ถ้าคนชอบเนี่ยชอบทานเนื้อวัวที่แบบกลิ่นแบบเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยสั่งอันนี้เลยนะฮะเขาไม่เปรี้ยวมากเค็มหวานกำลังดีคุณผู้ชมอร่อยเลย อันนี้ผัดชา
ประชาอะไรครับเนี่ย
ปลากระเบนครับ คำแรกคือหอมโหระพาหอมมากคุณผู้ชม
เนี่ยโหระพามาเป็นใบแบบทอดกรอบมาเลยผัดกับพริก
หอมมาก แล้วก็ไม่ได้เผ็ดจัดจ้านมากนะแต่ว่ากลมกล่อมพอดี
บางเจ้าจะหอมกระชายอย่างเดียวมากเกินไปจนแบบเอียนอันนี้โหระพานี่โอเค
ใช่ แล้วเอาปลาไปชุบแป้งทอดก่อนคุณนิรุตใช่ไหมฮะเหมือนผัดหอยลายกลิ่นเขาใช่เลยแต่ว่ารสชาติดันไม่ใช่
ใช่ ต้องมากินเลย เนี่ย
<laughs> เป็นผัดชา
เลยต้องขออีกคำครับ
เป็นผัดชานี่คุณผู้ชมต่อไปอันนี้ทีเด็ด
เฮ้ยผมไม่เอ๋
เหรอ
เด็ดขาดเลยอันเนี้ย
คุณผู้ชมนี่ปักใต้เนี่ยคุณผู้ชมจะมีพืชพันธุ์อาหารสมบูรณ์มากเลยเจ้านี่คือจริงๆแล้วหัวใจความอร่อยโอ้โหเราจะเล่าให้มันแบบดูดีคือมันคือด้วงคุณผู้ชมฮะแล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่ด้วงธรรมดาคือด้วงสาค
สร้างอารมณ์ใหญ่เลย
ู <laughs> ที่ปากใต้นี่ปลูกต้นสาคูที่เอามาทำของหวานนะคุณผู้ชมที่ไปทำสาคูไส้หมูอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมีแบบที่โรงงานทำก็ใช้แป้งทำแต่ที่ปากใต้นี่เป็นต้นสาคูจริงๆและนี่คือเจ้าด้วงจริงๆแล้วมันคือปากใต้เรียกแมงหวังพอเราโตขึ้นมาก็จะเป็นด้วงที่เป็นงวงๆสีส้มๆอ่ะคุณผู้ชมนี่อยู่ในมะพร้าวต้นลักษณะนั้นต้นปาล์มแล้วก็
มันก็ทำลายหมดเลยเนี่ย
ใช่เจ้านี่ศัตรูพืชเลยแล้วก็ต้นสาคูด้วยถ้าจับจากต้นสาคูไม่เป็นไรเขาทานเลยเพราะต้นสาคูมันๆแต่ถ้าจับจากต้นมะพร้าวต้นปาล์มเนี่ยเขาจะมาขังแล้วเลี้ยงด้วยมะพร้าวป่นอีกสัก
ทำลายอ่ะ
2-3 วันแล้วมันจะมันขึ้นมาอีกแล้วก่อนก็ล้างเรียบร้อยก็แช่ในน้ำเกลือให้เขาสะอาดสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาทอดมาอะไรกันประมาณนี้
แล้วนี่คือตัวเขาเหรอ
ตัวเขาเลยที่หยิบให้ดู ข้างในมันหวาน
เอาเถอะเอาเถอะ โอ้โห
กรอบ คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสนะด้วงสาคูลองดูฮะ โอ้โหวันนี้ทีเด็ด
อันนี้แกงคั่วหอยขมแล้วก็แกะแล้วกินง่ายหน่อยครับ อันนี้อร่อยเลยฮะ
คั่วได้แบบดูเดือดมากรสชาติเครื่องแกงปักใต้เลยมีชะพูนะ
มี
ไข่ชะพูคุณผู้ชม
โรยบู
คั่วมาน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกอร่อยเลยขออนุญาต หมูขอโทษครับ
เขาเรียกหมูคั่วเค็มใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หมูคั่วเค็ม เป็นหมูที่ทำให้นึกถึงหลายๆรสชาตินึกถึงความทรงจำเนื้อจะมาพร้อมหนังนะฮะอร่อยนะอันนี้แกงส้มคุณผู้ชมฮะใส่ดอกแคใส่หลายอย่างทีเดียว
มีรากบัวเหรอ
อ๋อใช่ใช่ไหมมีรากบัวด้วย
ใช่
แล้วก็มีผักสดมาให้รับประทานคู่กัน
เขาเป็นแกงส้มที่เอ๊ะว่าเขาไม่เผ็ดเขาหวานหวานแล้วดูไข่มาเป็นพวง
เอ๊ะยังไงฮะ คุณผู้ชมดูมี
เขาเลยให้มากินกับตัวนี้เปรี้ยวๆอีกเขาจะเปรี้ยวๆหวานเขาไม่ใช่แกงส้มที่เป็นแบบแกงเหลืองที่บ้านเราเรียกอันนั้นจะเผ็ด
อ๋อ คล้ายๆแกงส้มพริกสดนะคุณผู้ชมแล้วก็มีความเป็นขมิ้นมีสามรสมีความหวานมาด้วยค่อนข้างกลมกล่อมทีเดียวอัน
เปรี้ยวหวานเผ็ด
นี้เป็นแบบฉบับของชุมพรเขานะ เข้าท่าทีเดียว
อร่อยครับ
คุณผู้ชมนี่คือมื้อค่ำที่ใช้คำว่ามีความหลากหลายมากนะครับมีแต่ตุ๋นมีทอดมีอาหารพื้นถิ่นเยอะแยะไปหมดเลยจะมี list พวกไข่เจียวไชโป๊อะไรพวกนี้ก็มีอีก list นึงก็มีนะคุณผู้ชมครับอาหารก็มีเป็น200อย่างเลยมั้งผมว่าแล้วเข้ามานี่คนก็นั่งเต็มร้านเลยนะเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
search คำว่าครัวคุณจักรคุณผู้ชมจะได้เจออาหารพื้นถิ่นอายุ30 ปีเป็น open air แบบนี้นะฮะแต่ว่ารสชาติเป็นไงไม่รู้
รสชาติ ไร้เทียมทาน
โอ้ยไหลเดียวทานคุณผู้ชมฮะ